สวัสดีค่ะทุกคน Hello my YouTube friends วันนี้ชวนมากิน เขาเรียกว่าไก่จ้อนะจ๊ะของเขาเรียกว่าของไก่ ห้าดาวนะจ๊ะนี่จ้ะทุกคน นี่จ้าได้ไก่ทอดมาหนึ่งถังนะคะ129 บาท แล้วก็ไก่จ้อมาสี่ไม้นะจ๊ะ ชวนเพื่อนๆมากินด้วยกันจ้ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดเนาะเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างจ๊ะ นี่คือจ้อ รสชาติอันนี้รสชาติเผ็ดนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ หน้าตาไก่เขาเป็นยังไงจ๊ะดู ห้าชิ้นนะจ๊ะ ห้าชิ้น129 บาททุกคน ตั้งใจจะซื้อมาให้ลูกสาวแต่ว่าลูกสาวเขาไปกรุงเทพนะจ๊ะ ก็เลย จะมาชิมให้เพื่อนดูนิดนึงจ้ะ อันนี้ไก่จ้อนี่คืออร่อยนะคะ ของไก่ย่างห้าดาวของเขาอร่อยค่ะ อือหือ อืม อืม เช้านี้ไปที่ห้างท็อปนะคะ ก็ไปซื้อพวก อุปกรณ์ ไฟอะไรพวกนี้แต่งต้นคริสต์มาสนิดนึงนะคะ ทุกคน ไม่ได้แต่งเยอะนะคะ แต่งแค่ติดประตูค่ะ ปีนี้คุณลุงไม่อยู่นะคะ ก็เลยต้องแต่งเอง ทำนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เยอะ อืม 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 ชิ้นใหญ่มากทุกคน จะมาชิมให้ดูนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยชอบทานหรอกนะคะ เพื่อนซื้อมาให้ลูกสาวแต่เขาไม่อยู่ก็เลย มาชิมให้เพื่อนดูนิดนึงนะคะ ดูความกรอบของเขา <laughs> ไม่กรอบแล้ว <laughs> ไม่ค่อยกรอบนะคะ ไม่กรอบ มันก็เอาของเก่าให้เราหรือเปล่าเนาะ เหมือนได้ไก่เก่านะคะทุกคน ไก่แห้งแล้วก็ไม่กรอบ เขาให้เลือกไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าทอดพร้อมกันทีละ10ชิ้นแต่ดูลักษณะไก่แล้วเหมือนไก่แข็งๆ ทุกคน ก็เป็นไก่เก่านะคะทุกคน เนี่ย ไม่อร่อยแข็งมากเลย เขาให้ชิ้นใหม่ของเราไหม ทุกคน มันจะแบบอุ่นแล้วอุ่นอีกหรือเปล่านะคะทุกคน น่องนะคะ ถ้าไม่อร่อยมันก็ซื้อครั้งเดียวนะคะทุกคนเนาะกินครั้งเดียวเนาะ อันนี้กรอบแสดงว่าทอดใหม่ อันที่ไก่แห้งๆแล้วแบบแข็งๆนี่ ใช้ไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้คือโอเคอยู่นะคะ พอกินได้ค่ะทุกคนอันนี้ไม่แข็ง คิดถึงคุณลุงบ้างเลยคุณลุงชอบไก่คุณลุง ลุงอู้เวอร์ วันนี้เป็นคนไม่ค่อยชอบกินไก่นะคะ ไก่ทอดกินได้นิดนึงค่ะแต่ชอบกินย่างค่ะ บางทีของเก่ามาเอาอุ่นขายให้ลูกค้านี่ก็ ไม่ไหวนะทุกคนเนาะ โอเคค่ะทุกคน แต่จ๊อเขาอร่อยนะคะ ไก่จ๊อเขาอร่อย แต่ไก่ทอดนี่ ต้องเด็กๆเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็ปีกข้างล่างมีปีกอันนึง โอเคค่ะทุกคน ลาไปก่อนนะคะ มาชิมให้ดูนิดนึงค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ